สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกล่าสุดเกมที่ ยี่สิบสาม ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรเสมอกับนาโกย่าแกมปัสไป สองสอง จูบิโลอิวตะเฉือนเอาชนะโชนันเบลมาเล่ หนึ่งศูนย์ เซเรโซโอซาก้าเอาชนะอวิสปาฟุกุโอกะ สองศูนย์ กัมบะโอซาก้าเสมอกับเกียวโตซังก้า หนึ่งหนึ่ง ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาก็แพ้ให้กับ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งสอง อูราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟอนทาเล่ สามหนึ่ง วิสเซลโกเบแพ้กับคาชิวะเรโซ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะคาชิมะแอนเลอร์ สองศูนย์ ไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดจ่าฝูงก็ยังคงเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เก็บไป สี่สิบแปด คะแนน อันดับสองคาชิมะเลอร์มี สี่สิบ อันดับสามคาชิวะเรโซมี สามสิบเก้า เซเรโซซาก้าอยู่ที่สี่ครับมี สามสิบแปด แล้วก็คาวาซากิฟอนทาเล่ร่วงมาอยู่ที่ห้าฮะมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรอยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับมีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็สามอันดับสุดท้ายอันดับ สิบหก เป็นจูบิโลอิวาตะมี ยี่สิบสอง อันดับ สิบเจ็ด วิสเซลโกเบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อันดับสุดท้ายชิมิสุเอสพาวเก็บไป ยี่สิบ คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะเป็นเกมระหว่างชิมิสุเอสพาวเจอกับซางานโทสึ